สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้นะครับผม นี่เปิดมาเข้ามาดูใน YouTube นะครับ มีแต่ประเด็นดราม่านะครับ ก็คือมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเนาะที่เข้าไปเที่ยว นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ นะครับผม เขาเขียนแคปชั่นว่า นครหลวงเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยนะครับ มีก็เลย มีคอมเมนต์ดราม่ามากมายเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้จารย์สุขก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเป็นประเด็นอะไรยังไงกันนะครับ ผม เห็นเขียนแคปชั่นว่า ไอ้นครหลวงเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยนะครับ ก็เลยมีคอมเมนต์ต่างๆ นานานะครับ เยอะแยะมากมายเนาะ ก็มีคนดราม่าว่า ปากซอย อะไรนี่แหละครับคอมเมนต์ไปในทางที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งจะสื่อสื่อความหมายได้ไม่ถูกต้องเนาะ จารย์สุขก็จะขอสรุป ไปเลยนะครับ ก็คือปากซอย ปากซอยในที่นี้แค่ปากซอยก็คือเหมือนอยู่ใกล้นิดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ผมไปนิดเดียวไปมาสะดวกนะครับ ไปกี่รอบก็ได้นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ คือแบบแค่ปากซอยนะครับ เหมือน ไป มาแบบ รวดเร็วทันใจไม่ใกล้ไม่ไกล ไปนิดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ความหมายนะครับ คือมันสะดวกสบาย เดินทางไป ใกล้นะครับผม แต่ไม่รู้ว่า ประเด็นดราม่าไปตีความหมายกันว่ายังไงนะครับ เห็นใน YouTube นะครับจารย์สุขเปิดเข้าไปดู เต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งคอมคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีนะครับผมที่จริงคำว่าแค่ปากซอยนี่ มันไม่ได้เป็น คำพูดที่ ดูถูกหรือเหยียดหยามอะไรเลยนะครับ มันเป็นคำพูดเหมือน เหมือนแบบว่าเหมือนใช้คำที่แบบว่ามันมันอยู่ใกล้นิดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อยากให้ อย่าไปตีความหมายผิดผิดไปนะครับผม ต้อง ศึกษา ดูความเข้าใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ เซเว่นไปห้างอะไรอย่างนี้นะครับ ห้าง ก็อยู่ใกล้ๆเองอะไรประมาณนี้ ไปวันละสองสามรอบก็ได้ครับ อะไรประมาณนี้นะครับ นะครับผมจารย์สุขก็จะ <coughs> ขอมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ผมเห็นเข้ามาเปิดมาก็มีแต่ Facebook ยูทูบเบอร์เห็นคุยกันเป็นประเด็นเยอะแยะมากมายไม่ทราบว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผม ความหมายของคำว่าแค่ปากซอยนะครับ ก็คือสรุปสั้นๆก็คือแบบใกล้แค่นี้เองนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ